สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมอยู่กับซูโม่กิ๊กนะครับ
ครับ
ที่ Modify Watch Training Center นะครับ ป๋ากิ๊กนะครับก็ดูข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับ
ครับ
แล้วก็เดินเข้ามาเลยนะครับ เดินเข้ามาสมัครเรียนคอร์สเรียนซ่อมนาฬิกา basic คอร์สพื้นฐาน
ครับ
วันนี้ก็เลยอยากจะมาคุยกับป๋ากิ๊กหน่อยว่า สนใจนาฬิกาในแง่มุมไหนบ้างครับ
คือจริงๆแล้วก็โอเคนาฬิกาเขาเป็นเรื่องที่แบบอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะฮะทุกคนก็คงรู้ดีเราก็ส่วนใหญ่โดยเฉพาะยิ่งเป็นผู้ชายนะครับ
อืม
เราก็จะใส่นาฬิกาแล้วก็น่าจะเป็นเครื่องประดับเดียวของผู้ชายเลยมั้งที่ค่อนข้างใส่ใจ
อืม
เนาะ
จริง
ผมรู้สึกว่าผู้ชายทุกคนน่ะสนใจนาฬิกาทั้งนั้นน่ะ
อืม
เนื่องจากว่ามันโอเคมันมันดูเวลาก็เป็นเรื่องปกติอันนั้นนะครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ใช้ออกกำลังกาย เดี๋ยวนี้ใช้เอ่อดูเวลาใช้ mechanic ใช้โชว์เป็นแฟชั่น
อืม
บ่งบอกสถานะ
อ่าใช่
มันหลายมันหลายอย่างด้วยกัน น่าจะเป็นเครื่องประดับเดียวของผู้ชาย
อ่า
เพราะผู้หญิงก็ยังมีกระเป๋าถือ
ใช่
ยังมีรองเท้ายังมีแหวนมีอะไรผู้ชายมีสิ่งเดียวนะผมคิดว่านาฬิกาสำคัญของผู้ชายตรงนั้น
อืม แต่ ครับ แต่ที่ได้คุยกับป๋ากิ๊กเนี่ยคือป๋าเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยเหมือนคนอื่น
ครับ
คือเขาเรียกว่าชอบเรื่องของการถอดประกอบหรือชิ้นส่วนอะไรเงี้ยเป็นนิสัยส่วนตัวใช่ไหม
อืม คือจริงๆคือผมอะคือมีความรู้สึกว่าตอนหลังอายุเยอะแล้วอายุเราเริ่มเยอะแล้วเราเรางานงานทีวีเราน้อยลงแล้ว เราก็จะมีวันวันเวลาว่างเยอะนะครับ
อืม
แล้วก็เอ๊ะ เราหาอะไรทำดี
อืมอืม
นะเราหาอะไรทำดี hobby อะไรเงี้ยที่แบบเราสนใจ
อ่า
ตอนแรกเราก็ผมจริงๆผมเป็นคนชอบเรื่องของเครื่องยนต์กลไก
อ่า อ่า
เครื่องยนต์กลไกนี่ในฐานะนี้ในในความหมายของผมก็คือว่าไอ้เฟืองตัวนี้ไปทำอันนี้ไอ้เสร็จแล้วมันไปทำอันนู้นนี้
อืม
แล้วก็
ไม่แต่ป๋าป๋าไม่ได้จบวิศวะนี่ใช่ไหม
แต่ผมก็จบสถาปัตย์นะมันก็คล้ายคลึงกันถูกถูกถูก
อ๋อใกล้เคียงกันมากเออจริง
อะไรอย่างเงี้ย
แบบคิดแบบแนวแบบ logic ด้วยใช่ไหม
อ่าแบบไอ้ตัวตัว
ถาปัดใช่ป่ะเออเออ
เอ่ออะไรอย่างงี้อันนี้พลังมันมาจากตรงนี้มันใส่ไฟนี้อ๋อแล้วมันก็ไปหมุนเฟืองตัวนี้ เฟืองตัวนี้มันไปตีไอ้นี่ว่าดังแกะแกะแกะอ๋อมันเป็นอย่างงี้
เออ เออเออ
คือผมต้องบอกว่าพื้นฐานผมเป็นคนชอบเรื่องเครื่องยนต์กลไกอยู่แล้ว
ถึงว่าถึงเรียนถาปัด
อ่ะผมเรียนทางด้านนั้นด้วยอะไรอะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่าไม่ได้ทำงานถาปัดเลยใช่ไหม
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ <laughs> เหมือนผมเลยผมจบวิศวะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้ทำวิศวะเหมือนกัน
เออไม่ได้ทำ มันก็เป็นมันก็เป็นพื้นฐานความรู้พื้นฐานความรู้
อืมอืม
ถูกไหมแต่จริงๆผมเป็นคนชอบเรื่องของเครื่องยนต์กลไก อยากรู้ว่าไอ้นี่มันมีที่มามาจากไหน
อ่า อืมอืมอืม
อย่างนั้นมากกว่า คือนาฬิกาเป็นส่วนหนึ่งเพิ่งมามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไปไปซ่อมนาฬิกาบ้างดีกว่า ไปเรียน
อ่า
เครื่องยนต์กลไกของเนี่ยอย่าเรียกว่าเรียนซ่อมนาฬิกาเลย
อ่า อ่าอ่า
ผมมีความรู้สึกว่า เออ เราไป เอ่อรู้จักกลไกของนาฬิกาบ้างดีกว่า
อ่า
คือก็ดูจาก YouTube นี่แหละ ดูจากช่องนู้นนี้นั้นอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ไม่ใช่ช่องของที่นี่ที่เดียว
อืมอืม อืม อืมอืม
ช่องฝรั่งช่องอะไรอย่างงี้มันก็เฮ้ยนาฬิกาตัวหนึ่งเอามาถอดอุ้ยตอนแรกเราเห็นครั้งแรกเราก็เฮ้ยชิ้นส่วนมันเยอะอย่างงี้มันจำได้ไงวะหรืออะไรวะ
<chuckles> อ่า
เฮ้ย หาเรียนดีกว่าว่ะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือคือตอนแรกก็เคยคุยกับเมียบอกว่า
อ่าอ่า
เฮ้ย แม่แม่ไปหาซื้อจักรเย็บผ้ามาให้พ่อหน่อยดีเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะมาถอด
<laughs> จากเย็บผ้าเกี่ยวอะไรวะ <chuckles> อ๋อเออเออเออจริงจริงจริงโอ้มันก็หลายชิ้นอ่าอ่าอ่า
ถอดมาซ่อมเอออะไรอย่างเงี้ยคือข้างในมันก็เป็นกลไกชิ้นนิดหนึ่งถูกป่ะล่ะจักรเย็บผ้า คือแบบไอ้นี่หมุนอย่างนี้แบบไอ้นี่ หีบนี่เพิ่มแล้วมันเฟืองนี้ลงแล้วมันลงไปร้อยข้างในขึ้นมาไงวะอะไรเงี้ย
เออ <chuckles> เออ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 
คือความหมายพี่คืออย่างนั้นเนี่ย
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
หรือพี่เล่นจักรยานเงี้ยถือว่าสมัยก่อนปั่นจักรยานใช่ไหมจักรยานพี่ก็ศึกษาคนไอ้นี่เปลี่ยนเกียร์อ๋อมันเป็นอย่างนี้เฟืองนี้ตัวนี้มันอย่างนั้น
อืม เออ เออเออ
ถึงขั้นประกอบเองแล้วอ่ะจักรยานอ๋อคอมเป็นอย่างนี้ต้องใช้เครื่องมือนั้นมาตอกลงไปนะอะไรอย่างเงี้ยคือพี่เป็นคนชอบแบบนั้น
เออเออ เออ ชอบคือเขาเรียกว่าชอบเกี่ยวกับการ
เครื่องยนต์กลไกเครื่องจักรเครื่องจักรนี้จักรตัวนี้หมุนตัวนั้นอะไรอย่างงี้มันจึงเกิดสิ่งนู้นอะไรอย่างงี้
อ่าเครื่องยนต์กลไกเครื่องจักร อ่าอ่า อ่าทีนี้ก็เลย
พอไปดู YouTube
อ่าดู
YouTube อยู่ใน YouTube มันถอดประกอบเว้ยมันถอดประกอบนาฬิกาเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย
<laughs> เออ
มันทำได้ด้วยเหรอวะ
เออเออเออ
เฮ้ยเมืองไทยมันไม่มีสอนหรอกมั้งโอ้โหพวกนี้แบบช่างส่วนใหญ่ก็แบบไม่มีการเรียนการสอนหรอก
อืม
เฮ้ย search เข้าไปมีว่ะ
<laughs> โอเค
เฮ้ยเออโอเคแบบที่นี่เขาก็ลงลงคลิปไปนะว่าแบบเปิดสอนหรืออะไรอย่างเงี้ยของของโรงเรียนเนี่ย
เออเออใช่ใช่
ผมจำชื่อโรงเรียนไม่ได้เลยเนี่ยที่เนี่ยนะเฮ้ยมันมีสอนด้วยว่าเมืองไทย
อ่า เออเออเออ
แล้วก็ไม่ได้แพง
ใช่ไม่แพง
นึกออกไหมคอร์สหนึ่งหมื่นหนึ่งเงี้ยใช่ป่ะ
อืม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 
มีมีสามคอร์สใช่ไหมของคุณมีสามคอร์สที่ผมลง
ใช่ใช่ใช่
basic basic คุณต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
เออ
เขาก็บอกเลยว่า basic ต้องอย่างนี้แบบพี่จะซ่อมในการควอตได้ในการ automatic ได้ไขลานได้หมดแล้วนี่ว่า
อืม
นึกออกไหม
ใช่ใช่
คือพี่ใจพี่แค่แค่แบบอยากรู้กลไกข้างในของมันเลยพี่เป็นคนที่ชอบถอดกลไกของมันออกมา
อืม อืม
ล้างทำความสะอาด
อ่าอ่าอ่า
ให้มันใหม่แล้วก็กลับไปปุ๊บแล้วก็ใช้ได้ไหมวะ
อ่า อืม
ไม่ได้เอาถอนใหม่อะไรเงี้ย
<laughs> เออเออ
ก็คงสนุกดีเลย
วันเนี้ยรู้สึกป๋าจะเรียนวันที่สอง
ต่อเองครับต่อเอง
วันที่สองเป็นเป็นไงบ้างครับวันการเรียนการสอนที่สองวันที่ผ่านมาจริงๆวันครึ่งเองอืม
ไม่ไม่ไม่ยากอย่างที่คิด
ไม่ยากอย่างที่คิด
ไม่ยากอย่างที่คิดใช่หลายคนเราก็มีความรู้สึกโอ้โหเราจะจะ
อืมอืม
จะจะจำมันได้ไหม
อืมอืม
นึกออกไหมชิ้นส่วนเนี่ยพอมันเปิดแล้วข้างหลังเนี่ยก็เจี๊ยบเฟืองแม่งเต็มไปหมดเลยตัวเล็กตัวน้อยเป็นน็อตเฮ้ยจะจำมันได้ไงวะอ๋อครูก็ให้
เออ อืม เขามีวิธีจำ
เขามีวิธีจำเป็นวงวงมึงออกมึงถอดมาขั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม <laughs> ถอดตรงเรียง <laughs> หลาย layer
ถอดประกอบถอดประกอบกับมึงตอบถึงสิบจุด
<laughs> เออ
ปั๊บมึงทำอย่างนี้สามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งมึงจำไม่ได้นะอ่ะเอากลับรวมปุ๊บ
อ่า เออ
นี้เราก็จะจำรูปลักษณ์ของชิ้นส่วนมันได้แล้วแล้วรู้แล้วว่ามันไปทำอะไรตัวอ่ะ
เออ อืม อืม
มีด้านหน้าอ้าวต่อไปด้านหลังด้านหลังคล่องแล้วอ่ะทั้งหน้าหลังเอาประกอบอะไรอย่างนี้
อ่าอ่า เออเออเออค่อย
ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปซึ่งจริงๆแล้ววันครึ่งก็ ตอนนี้เริ่มถอดถอดไอถอดและประกอบไอ้ควอดได้แล้ว
movement อ่า movement คอร์ส
movement ของของควอดได้แล้วได้ละได้แล้ว
อ่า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 อืมสุดยอด
ซึ่งซึ่งมันก็
มันไม่ได้ยากขนาดนั้น
ผมจะบอกทุกคนว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่ไม่ได้ยากขนาดที่อย่างที่คิด
ไม่ได้ยากขนาดนั้น อืม
สมมติว่าคุณไปประกอบอาชีพใช่ไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
เก่งไม่เก่งอยู่ที่ทักษะคุณแล้วอยู่ที่ไกด์ของคุณแล้ว
ใช่ ใช่
แต่ถ้าไปทำ hobby นะผมว่าคุ้ม
ใช่ผมมัน
ผมคิดว่าถ้าเกิดไปทำ hobby นะผมว่าคุ้ม
<laughs> มัน
แล้วแล้วแล้วผมก็ถามเนี่ยเฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วผมจะไปหานาฬิกาเก่าๆอู้เต็มเลย
เออ
ในเว็บไซต์ในแฟนใน
<chuckles>
Facebook ในอะไรเขาลงขายกันเต็มเลยแบบพังแล้วหรือยังไม่พังก็ถอดมาตัวสองร้อยอะไรอย่างงี้ก็ได้ถูกไหม
เออใช่ ใช่ใช่ใช่จริงๆก็เริ่มแบบนั้นแหละอืม
ถูก เนี่ยผมผมก็กะทำอย่างนั้นแหละ
เอ้ยผมว่ามันแต่ว่าหลังจากที่ตอนเนี้ยมันเพิ่งประมาณวันครึ่งทีเนี้ยชีวิตจริงเนี่ยมันจะเริ่มยากขึ้นตรงคอร์สออโต้
สนุก ครับ อ่าอ่าอ่า
อ่าปลายังไม่ได้แกะ auto
อย่าง
ยัง
กำลังแกะอยู่ auto
อ่ากำลังแกะอยู่
กำลังแกะอยู่แล้วก็กำลังประกอบ
ชิ้นส่วนมันจะเยอะขึ้น
ใช่ตอนนี้ก็ต้องรีบ
ซับซ้อนขึ้น
รีบกลับไปหน่อยเพราะเดี๋ยวจะลืม แต่มันก็มีขั้นตอน
<laughs>
basic นะ
ใช่ใช่มี step พื้นฐาน
ผมมีความรู้สึกว่ามันก็ดีตรงที่มันมีมันมีขั้นตอน
มี pattern
basic ก็คือ
เออ
มึงถอดออกมาเรียงชิ้นไว้แล้วกันน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้านะ
เออ อืม
แล้วต่อห้าสี่สามสองหนึ่ง
<laughs> เออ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 ใช่
นะผมคิดว่ามันก็จะหลงยากแล้วครูก็คอยดูไงไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ตัวนี้ลืมใส่ตัวนี้ละไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยบอกก็ผมว่าไม่ยากเกินกำลังไม่ยากเกินกำลัง
เออ อ่า อืม อืมอืมอืมไม่ยากเกินกำลัง
แต่มีหลายคนมาถามมาว่าเฮ้ยผมเห็นผมเห็นในโรงเรียนนี่แหละผมถามก่อนคุณไปเลยว่าเฮ้ยนี่ตามันเป็นอย่างงู้นงี้ผมว่าไม่เกี่ยวอะ
<laughs> ไม่เกี่ยว
คือผมก็มองไม่เห็นผมก็ใส่แว่นสายตายาวนี่แหละ
อ่าใช่ทีนี้รู้สึกป๋ากิ๊กมาเรียนเนี่ยก็มีเพื่อนด้วยเนาะมีเพื่อนที่มาเรียนพร้อมๆกัน
คือคนอื่นๆแหละคนอื่นๆแหละ
อ่าก็มีคนอื่นๆมาเรียนพร้อมๆกันก็บรรยากาศก็ถือว่าโอเค
เออ ครับครับ
บรรยากาศเป็นไงบ้างป๋ากิ๊ก
ซึ่งจริงๆแล้วต่างวัยนะ
อืมจริงๆต่างวัยนะแต่ว่าก็ได้ไอเดียนะ
ค่อนข้างต่างวัยต่างวัยต่างวัย ต่างวัยไปเยอะเลยผมจะบอกให้แบบสมมติว่าผมหกสิบน้องๆนี่ก็สามสิบอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่าจริงๆผมมีลูกศิษย์ที่แบบอายุเยอะก็มี
เนาะ โอ้
มีมีมีเหมือนกันครับ
แต่ผมว่า
เขาก็มาเรียนกันได้อยู่
แต่สุดท้ายนะผมว่าก็คุยกันสนุกสนานเฮฮาแหละเพราะว่ามันอยู่ในเอ่อเขาเรียกอะไรคนเราเวลามันตกอยู่ในสถานการณ์เรือลำเดียวกันเนี่ย
อืม อืม อืม
คืออุ้ย
<laughs> เออโอ้นั่งอยู่ข้างนอกนี่ได้ยินเสียงหัวเราะทั้งวันเลย
เออ เออ อุ้ยอุ้ยอะไรหายวะ
<laughs> เออโอ้ยมันจะมีช็อตแบบว่า part แบบกระเด็นลงพื้นเออกระเด็นลงพื้นต้องไปนั่งซ่อมต้องไปนั่งบนลานด้วยนะ
โอ้โอ้ ต้องโอ้โหหาหาหา
เออ
สนุกนะผมว่าก็สนุกแล้วก็แล้วก็ได้เพื่อนแล้วก็คือจริงๆพอเราได้คนบุคคลหลากหลายอาชีพอย่างเงี้ยมันก็มันก็
อืม
ถกกันเนี่ยเรื่องแต่มันมีความสนใจเดียวกันคือจะอยู่เข้าโรงเรียนเดียวกันเนี่ย
อ่า
ฝึก <laughs> ใช้ใช้แหนบด้วยกันอ่ะเออเออถูกถูกอย่างเงี้ยมันก็มันก็สนุกสนานดี
<laughs> อุปกรณ์ที่จับอ่าใช่ใช่ ก็ผมผมว่าหลักสูตรที่ที่ที่ของเราอะนะครับที่ Modify Watch เนี่ยก็เป็นหลักสูตรอะไรที่คนไม่มีพื้นฐานโดยมาก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือเป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็นักเรียนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสองกลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกก็คือ ไม่ได้จะไปประกอบอาชีพช่างนะครับเขามาเรียนเพื่อ passion อยากจะรู้เรื่องชิ้นส่วนกลไกก็เข้ามาเรียน
อืม
ไกลกลุ่มหนึ่งที่แบบว่าลงเรียนไปเพื่อแบบไปประกอบอาชีพเลย
อืม
ก็ก็ก็มีครึ่งหนึ่งเลยครับครึ่งครึ่งก็จะเป็นสองกลุ่มนี้
อืม ผม ผมเห็นหลายคนน้องๆที่มาเรียนค้าขายก็เยอะนะ
<coughs> ค้าขายเยอะเป็น
ค้าขาย
<laughs> โอ้ยเยอะฮะ <laughs>
คือผมว่าผมว่าเพราะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผมว่าผมว่าเป็นเรื่องดีที่เขาสามารถถอดประกอบเองได้นะ
อืมใช่
ถูกไหมคือถ้าเกิดเขาค้าเขาจะรู้ว่าไอ้ชิ้นนี้มันควรจะถอดอย่างนี้แบบแบบไอ้นี่มัน
เขาจะรู้ไง อืม
ไม่ใช่ละ คือผมว่าคนค้าขายเขาเหมือนแบบคุณจะเปิดร้านรถมือสองอ่ะ
ใช่
หรือว่าคุณดูรถไม่เป็นก็จะมายอม
ก็เป็นเจ้าของลำบากแล้วอ่าใช่
ตายห่าแล้วแม่เอาของปลอมมาขายกู
ใช่ผมมีลูกศิษย์บางคนนะที่แบบว่าเขาจะไปทำกิจเขาคือเขาซื้อขายในการเทรดพวกโรเล็กอะไรเงี้ย
ถูกป่ะ เออ เออ
หลายคนเลยแล้วก็เอาลูกน้องมาเรียนด้วยเลย <laughs> เจ้าของมาเรียนแล้วก็เอาลูกน้องมาเรียนจะได้แบบไปในทิศทางเดียวกันอะไร
อืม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  ถูกถูกถูก ถูก แล้วเดี๋ยวผมเห็นนี่น้องบางคนก็เดี๋ยวเรียนปัดนาฬิกาให้นี่เรียนปัดนาฬิกานี่ผมว่าก็
ใช่ polishing มันมันมาก
ก็สำหรับสำหรับสำหรับคนที่เปิดเปิด นึกออกไหมซื้อขายแลกเปลี่ยนน่ะเนาะ
ใช่มันต้องขัดอยู่แล้วแหละ
ใช่
ครบวงจร
ก็เหมือนคุณเปิดเหมือนคุณเปิด
อืม
คุณไม่ต้องไปจ้างคุณไม่ต้องไปพึ่งคนอื่นนะคุณทำเองก็ได้หรือว่าคุณตรวจงานก็ได้ว่าเฮ้ยมันจะ
ใช่ ใช่ ดีหรือเปล่าลายขัดเป็นยังไงตรงไหม
ไม่เอาคนเอาของมาเทรดที่ทำปัดเยอะปัดได้ไหวไม่ว่าอย่างเงี้ยใช่ป่ะคุณก็พอดูออกถูกไหม
อ่าใช่ คุณจะได้ประเมินแล้วไปต่อได้ว่าจะรับซื้อหรือราคาเท่าไหร่ตีราคายังไง
ถูก ถูกถูกถูก แต่อย่างพวกเราอย่างเงี้ยผมเห็นผมเห็นคลิปฝรั่งคนหนึ่งเลยเห็นคลิปฝรั่งคนหนึ่งแบบสมมติว่าผมพูดในฐานะที่แบบผมไม่ได้ไปประกอบอาชีพหรอกแต่ผมทำเป็น hobby อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม อืม
คือเวลาเราได้นาฬิกาเก่ามาแล้วอ่ะมันสิ้นชีพไปแล้วอ่ะคุณนึกออก
เออ
คือมันสิ้นชีพไปแล้วอ่ะ
อืม
แล้วพอเรามาปัดมาล้างมาเช็ดแล้วมันใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันมันมันนาฬิกามันไม่มียี่ห้อหรอก
เออเออ
แต่มันมีชีวิตเนี่ยนึกออกไหมคือ
ใช่เหมือนทำให้มันฟื้นคืนชีพขึ้นมาอ่า
คือมันเหมือนเราเป็นแพทย์อะที่แบบผมเห็นเลยนะคือตอนนี้มันใส่ไอ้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 
<laughs>
balance wheel ลงมานะ
อ่า balance wheel เออ
แม่งแบบ ปุ๊บนี่แม่งเหมือนหัวใจเต้นเลยบุ๊บบุ๊บบุ๊บโอ้ย
เออ <laughs>
มันเดินแล้วเว้ยเนี่ยนึกออกไหม
เป็นศัพท์ที่ทุกคนต้องรู้เลยนะ balance wheel อ่ะ
อ่า
อ่าเป็นหัวใจของนาฬิกาเลยนะครับ
อะไรเงี้ย ใช่ใช่
balance wheel
เดินดิเดินดิมันเหมือนคนปั๊มหัวใจอยู่อะ
เออ เออใช่
คือเดินนะพอมันปุ๊บปุ๊บแล้วมันแกว่งเลยแล้วโอ้โหแบบ
<laughs> อ่าเหมือนใส่หัวใจอ่ะเหมือนใส่หัวใจ balance wheel มันเหมือนหัวใจอ่ะเออ
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ผมว่ามันสนุกดีนะผมว่ามันสนุกดีมันเหมือนเราเป็นแพทย์ผ่าตัดแต่เราผ่าตัด
มันมันมัน อืม
ของที่ไม่เป็นไรทำใหม่ได้
ครับ
เฮ้ยแพทย์ก็มีดีมาเรียนเนี่ย
มันเรียนหลายคนเหมือนกันฮะ
ใช่ใช่
<laughs> ใช่ มีหลากหลายอาชีพมากนะครับ ลูกศิษย์ก็จริงๆแล้วอ่ะต้องบอกงี้ว่าจริงๆที่สถาบันเนี่ยคือเราก็สอนหลากหลายอาชีพแล้วก็ไม่ได้จำกัดอายุด้วยนะ
ครับ
ผมมีตั้งแต่เด็กแบบม
อืม
สี่ อ่ะ
อืมอืมอืม
เออ เด็กม สี่ ม ห้า จนไปถึงผู้ใหญ่แบบอายุหกสิบห้า
ครับ
เจ็ดสิบก็มาเรียนนะ ผมมีลูกศิษย์อย่างนี้ด้วยนะ
คือ คือถ้าเรียนแต่เด็กเขาเขาเขาก็ไปไปประกอบอาชีพสาสามารถเอาใช่ถูกแต่ผู้ใหญ่อะผมว่าผู้ใหญ่อย่างผมนะก็คือ
เด็กจะต่อยอดได้เร็ว ใช่
hobby
อืม
จริงดีกว่านั่งนั่งเหงานับใบไม้โดยเกษียณแล้วอะรอเมื่อไหร่ใบไม้ตกทีกูจะได้ไปไปกวาดใบไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม <laughs> เออเออเออ
ไม่แต่ว่าแต่ผมว่าจริงๆนะผมว่าคุ้มนะเป็นการใช้เวลาว่างคุ้มนะ
อ่า
สมมติสมมติว่าคุณเป็นคนเกษียณใช่ไหมแล้ววันหนึ่งคุณแบบคุณคุณไม่มีอะไร เขาเรียกอะไรคุณไปเที่ยวเมืองนอกอย่างเงี้ยคุณก็ไปเดินตาม flea market ก็ได้ไงแล้วก็แบบไปหานาฬิกาเก่าๆอ่ะเด้อแบบ
อืม ไปสอยมาเออแม่งไม่แพงด้วย
ยุโรปอ่ะแม่งแบบคุณอาจจะ มันสิ้นชีพแล้วแล้วคุณมาปลุกมันฟื้นอ่ะใช่ป่ะ
เออมันอีกแบบแล้วคือจริงๆอ่ะ บางคนเขาอาจจะไม่ได้มีกำลังนะป๋ากิ๊กในในวัยที่เขาสูงอายุแล้วเนี่ยแต่บางคนเนี่ยที่ที่มาเรียนเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
เขาเพื่อเป็นการเริ่มต้นของเขาด้วยเหมือนกันผมมีลูกศิษย์ที่แบบว่า
อ๋ออ๋อ ประกอบอาชีพใหม่เหรอเส้นทางเดินใหม่เหรอ
ใช่ เปลี่ยนเส้นทางเดินมีอายุเยอะแล้วด้วยนะที่
โอ้ ก็ก็อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ทางใคร
ใช่ แล้วแต่ทางใครแต่ว่าคือง่ายๆว่าตรงเนี้ยมันเหมือนกับเป็นหลักสูตรที่ถ้าคุณถ้าคุณได้มาเรียนแล้วคุณรู้สึกว่ามันเป็นทางของคุณคุณจะไปต่อได้ แล้วก็เป็นประกอบเป็นอาชีพได้จริง
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ วันนี้ก็ต้องขอบคุณป๋ากิ๊กมากนะครับที่เสียสละเวลามาให้สัมภาษณ์ <laughs>
ผมไม่ได้ใช้เวลานี่ผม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 อยู่ข้างในนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์เพลินๆนะสัมภาษณ์ได้อีกก็ได้
เออเออ โอเค
แต่จริงๆแล้วมันมันมีคอร์สที่น่าสนใจสองสามอันนะจริงๆแล้วอ่ะก็คือว่าอันซ่อม
อืมอืมอืม
basic เนี่ยใช่ไหมผมผมผมพูดแทนเขาแล้วกันว่าจริงๆไอ้คอร์สซ่อม
อืม อืม
basic เนี่ยผมว่าเราทุกคนเนี่ยคงสนุกอยู่แล้วแต่ถ้าเกิด ทำงานเป็น hobby นะ
อืม
ผมเสนอว่าทำคอร์ส basic นี้แล้วก็ไปเรียนปัดเรียนขัดนาฬิกา
อืม อ่า เอออันนี้มัน
เออผมว่า
อันนี้โคตรมันโอ้ยมันได้
ถูก
feel ด้วย
ใช
เว่ลาที่ feeling ที่เราเอาชิ้นงานที่เราจะขัด
เราเห็นซากงานเนี่ยเราเห็นซากซาก
เออ เห็นเห็นเลย
ซากชีวิตนี้แล้วแบบเรามาทำให้มันใหม่เหมือนแบบมันเกิดใหม่มันแวบมาอีกครั้งเนี่ยมึงเอ้ยผมว่าผมรอเวลานั้นน่ะ
อืม อ่าปากิ๊กก็ต่อคอร์สขัดป่ะ
นะ ผมผมคิดว่าผมคิดว่าผมคิดว่าใช่ใช่
เออมันมันเฮ้ยคอร์สขัดมันมากแล้วได้ได้ได้ความนิยมของที่นี่ด้วยนะครับถือว่าเป็นคอร์สที่แบบคนลงเรียน
ครับ
basic ก็จะเรียนขัดตามไปด้วย
ใช่ ผู้หญิงเรียนได้ไหมผู้หญิงเรียนได้ไหม
ส่วนคน ผู้ผู้หญิงมีประมาณเจ็ดคนแล้วครับผู้หญิงที่มาเรียน
ทำไมผู้หญิงไม่ค่อยสนใจเรียนทางด้านนี้คุณว่า
ผู้หญิงผมว่านะถ้าถ้าเป็นในมุมผู้หญิงเนี่ย
เขาไม่ชอบกลไกอ่ะ
population ที่จะสนมาทางเนี้ยมันน้อยอยู่แล้ว
อืม
ผู้หญิงเขาก็
ไม่ชอบกลไก
โดยเนื้อธรรมชาติ
แต่ผู้หญิงควรจะเรียนมาปัดเนี่ย
ผู้หญิงโดยมากชอบเรียนซ่อมมากกว่าปัด
นี่ไง
<laughs> แต่ก็มีนะมีมีมาเรียนปัด
ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยนะถ้าถ้าถ้าคุณเรียนพอเรียนปัดนาฬิกานะคุณไปต่อยอดพวกทำจิวทำจิวทำอะไรได้เลยนะเว้ย
เออ อืม อืม ใช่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 
จริงคุณไปคุณไป up up แบบ up กระเป๋า up อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบไปปัด
อืมอืม
ที่หูจับกระเป๋าทำเฮ้ยผมว่าผมว่าจริงๆแล้วมันทำจิวเวลรี่ต่อต่อได้นะ
อืม ทำได้ทำได้จริงๆเครื่องมือก็ใกล้เคียงกับร้านจิวเวลรี่เลยเหมือนกันเลยแหละจริงๆเพราะว่าก็มีลูกค้าที่เอามาพวกแหวนพวกอะไรมาให้เราปัดก็มีอยู่
ถูกไหม เกี่ยวเคียงเลย ถูก กำไลผู้หญิงอะไรเงี้ยถูกป่ะล้างเครื่องไอ้ไอ้ล้างจิวเวลรี่เขาอะ
ใช่ เออใช่เพราะว่าที่นี่เนี่ยเราก็จะมีใช้พวกเครื่องที่ใช้ในการล้างด้วยอุลตราโซนิกอะครับ
ล้างอะถูก เออเออเออ
อ่าอุลตราโซนิกล้างพวกแหวนเพชรพวกอะไรพวกนี้ด้วย
แล้วมีเครื่องล้างนาฬิกาเขาอะไอ้ที่เป็นเป็นสามสามสี่หม้อ
เออสามน้ำสามน้ำ
นั่นน่ะล้างเครื่องเพชรเนี่ยโอ้โหไอ้หนู
<laughs>
สุดเลยอะนั่นน่ะ
ใช่ อ่า โอเค
โอเคครับ
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็คนที่สนใจจะมาเรียนก็เข้าไปดูรายละเอียดในเว็บไซต์ได้
ครับ ที่
ดับเบิลยู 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 ดอท overwrist ดอท คอม แล้วก็มีอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท modify ขีดกลาง watch ดอท คอม นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Training Center ของเราทั้งหมดเลยนะครับ
เอ๊ะหมดแต่ผมเห็นใน Facebook ก็มี
ใช่ มีทุก ช่องทางเลยครับ
Facebook YouTube เออ
TikTok ไอ จี YouTube Facebook Fanpage ครบทุกช่องทางสามารถเข้าไปดูคลิปเล่น
อืม ครับ
ๆ ได้นะครับ Subscribe ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับป๋ากิ๊ก
อืม ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ